นี่วันนี้เราอยู่เวียงจันทน์นะพี่น้อง ซื้อหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่ง มันมีบนมีบนหรือมีล่าง
บ่มีเงิน
ก็คือ เออเนาะ
ฮะ
บ่มีบนบ่มีล่าง
มันไม่มีบนไม่มีล่าง เอาเอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวละสิบพันแล้วอะไรอีก เอาเลขมัวๆสักห้าพัน
เก้าเก้าไง
เอาเก้าเก้า แล้วอะไรอีกเอาตั้งห้าสิบพันเนาะ แล้วอะไรอีกสอง
เอาตัวสิบพันเบิดเลยว่ะ
อ่ะสิบพันหมดเลย แล้วก็
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่ง ก็มีตังค์จ่ายบ่
ครบยัง
ครบห้าพันสาม
อ๋อถ้าถ้าถูกไปเอาอยู่ไอเต็กวันแล้วแล้ววันอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเอาได้ไหม
โดยวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นจะปิดไว้ต้องไป วันเสาร์เพิ่นจะปิดไว้หน่อยนึงต้องไป
อ๋อ อ๋อโอเคขอให้ถูกก่อนเดี๋ยวแก้ปัญหาทีหลัง <laughs> ออกมาแล้ว
เลขท้ายบิลนำถ้าสมมติว่าตัวที่ออกมันถูกท้ายบิล เขาก็จะได้ แต่ถ้าสมมติในบิลนี้ ในบิลนี้ถูกแล้วแต่ท้ายบิลก็จะบ่ได้ก็จะได้แต่ตัวอยู่ในบิล
อ๋อก็คือท้ายบินแปดหนึ่งเหรอ
อืม
แม่น
อ๋อถ้าถ้าถูกแปดหนึ่งค่อยจะได้เท่าไหร่
ลุ้นทั้ง
ได้ตามจำนวนเงินเลยห้าสิบพันถ้าสามโตก็คูณสิบสี่โตคูณเก้า
อ๋อก็คือจะได้ตัวนี้อ๋อคือเหมือนได้ทุนคืน
อืม
แม่น
ลุ้นลุ้นทางนี้ทางนี้
<laughs> เออเข้าท่าเลยเออขอบใจตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ตลาดอะไร
ลุ้นสองอย่าง
อันนี้เขาเอิ้นตลาดอิหยังวะ
<laughs> บ่เคยขายบ่อ๋อนี่ไงหน้าตรงนี้อะไร โอ้นี่โอเคขอบใจเด้อ
สมาคม
โอ้แถวนี้เขามีของกินเยอะนี่ ขอให้ถูกหวยเราหน่อยเด้อเพิ่งมาเพิ่งมาฮอด